สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปชมกันนะคะ เชิญเลยค่ะ รถเข้าใหม่วันนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ กับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ ค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ ค่ะ สวยเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพก่อนปรับนะคะ ราคายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวถ้า ยังไงลูกค้ารอชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบระบบนะคะ หลังจากปรับสภาพนะคะ แล้วก็จะแจ้งราคาให้ทราบนะคะ ค่ะ ก็มีรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ แล้วก็จะเป็น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ วันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันไหนนะคะ ปักหมุดรอชมเลยนะคะ กดติดตามช่องพูนเสมอแทรคเตอร์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้า รถปรับสภาพ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรถแต่ละคันนะคะ วันนี้นะคะ รถเข้าใหม่กันสวยๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปให้ดูรอบตัวรถคร่าวๆก่อนเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้สวยๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ารถปรับสภาพเสร็จแล้วเราจะมา รีวิวอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบตัวรถคร่าวๆนะคะ รีวิวตัวรถกันคร่าวๆไปเลยค่ะ ใช้เนี่ยระบบยังดีอยู่เลยนะคะ ระบบไฮดรอลิก ปกติค่ะนี่ เขากำลัง test ระบบไฮดรอลิกอืม อ่าเดี๋ยวไปดูรอบตัวรถนะคะ หลังคาอะไรยังสวยอยู่เลยเดิมๆเลยนะคะรถคันนี้ใครได้ไป คิดว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะคะกับสภาพรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวลูกค้าเตรียมรอชมราคากับเดี๋ยวรถปรับสภาพเสร็จแล้วนะคะตัวนี้น่าจะไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะคะ ค่ะ คร่าวๆนะคะ ไปได้เลยค่ะพี่หนุ่ย อ่าเดี๋ยวคันต่อไปนะคะเราจะ ไปดูคร่าวๆกันนะคะว่ารถรุ่น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะตัวนี้นะคะใครที่กำลังรออยู่นะคะ รถ ขนาดกลางนะคะเป็นรถรุ่นอเนกประสงค์นะคะสำหรับเข้าสวนเข้าไร่นะคะสวนทุเรียนสวนยางได้หมดเลยนะคะรถคันนี้นะคะ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ หยุด คันนี้นะคะ สำหรับรุ่น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะตัวนี้ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางติดกับตัวรถมานะคะ ท่านใดกำลังมองหานะคะรถรุ่น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ ปักหมุดรอชมไว้ได้เลยนะคะกดติดตามช่องพูนเสมอแทรคเตอร์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาทำรีวิวอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะแจ้งราคาให้ทราบกันนะคะ ค่ะแต่ว่ารถคันนี้นะคะเดิมๆนี่คือยังสวยอยู่เลยนะคะ รถคันนี้เดี๋ยวเราจะมันไม่ได้มีใบดันมานะคะเดี๋ยวเราจะติด ใบดัน ใหม่ให้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดู รอบตัวรถกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูสภาพคร่าวๆกันก่อนนะคะ ค่ะ รถยังสวยอยู่ ดูสภาพคร่าวๆนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะรถเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ สี่เจ็ดวันนี้นะคะรถที่เข้าใหม่ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะกับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ค่ะ รถสภาพเดิมๆนะคะใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะปักหมุดรอได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะหรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม เก้าสองสองสี่ นะคะไปได้เลยค่ะช่างเจมส์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะติดตามติดตามรอรีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะทั้งราคาแล้วก็การทดสอบระบบค่ะสวัสดีค่ะ